เจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท พาทีมข่าวThaiPBS สำรวจแหล่งโบราณคดี เพื่อประกอบการขึ้นทะเบียนภูพระบาท ซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ที่นี่คือหอนางอุสา เชื่อว่าใช้ในการทำพิธีกรรมทางศาสนา บริเวณโดยรอบรายล้อมไปด้วยใบเสมาและถ้ำหิน ที่มีพระพุทธรูปสมัยทวารวดี บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนา หัวหน้าตรงจุดที่เราอยู่เนี้ยค่ะ เป็นหอนางอุสามีความสำคัญยังไงนะคะ
สำคัญก็คือจริงๆแล้วที่เห็นนี่เป็นเกิดโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ครับแต่ว่ามีการดัดแปลงให้เป็นวัดในพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นส่วนสำคัญก็คืออยู่ตรงกลางเนี่ยแหละครับจะล้อมรอบด้วยแท่งหินที่
ค่ะ
ก็แกะจากหินที่นี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นใบเสมาบอกเขตศักดิ์สิทธิ์ข้างในเนี่ยเราเชื่อว่าเป็น ศาสนสถาน นะครับแล้วก็อาจจะเป็นหอพระก็ได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือ ใบเสมาที่ปักเนี่ย ในพระไตรปิฎกระบุชัดเจนว่าพื้นที่นี้ใช้บวชได้
ภายนอกหอนางอุสายังมีภาพเขียนสีทั้งบริเวณส่วนฐานและด้านบน เชื่อว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นด้านอื่น เช่นตำนานความเชื่อเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาท ซึ่งมีอยู่3รอย รายล้อมในเขตอุทยาน ภูพระบาทเคยถูกเสนอเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี 2547 ต่อมาถูกถอนรายชื่อกระทั่งปี 2559 ได้เสนอเพื่อให้พิจารณาการขึ้นทะเบียนอีกครั้ง
แต่เดิมเนี่ยเราใส่เนื้อหาที่เป็นเนื้อหาภาพรวมของสถานที่ครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยพบหลักฐานการอยู่อาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ครับจนถึงทวารวดี วัฒนธรรมเขมรโบราณแล้วก็ล้านช้างครับ ในเอกสารชุดแรกที่เราส่งไปเนี่ยเราก็มีภาพรวมในนั้นสมบูรณ์และค่อนข้างสมบูรณ์แล้วครับแต่ว่าเนื่องจาก คำแนะนำนะครับของผู้เชี่ยวชาญของคณะกรรมการก็แนะนำมาว่าควรจะเพิ่มข้อมูลส่วนที่เป็นงานวิชาการที่มีการอ้างอิงมีการเผยแพร่แล้วนะครับดังนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญครับเพราะว่าที่เราจะต้องจัดทำข้อมูลที่จะต้องมีเนื้อหาที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
การขุดค้นแหล่งโบราณคดีเพิ่มเติมอีก 3 จุด ทั้งวัดลูกเขย ถ้ำงัว และก็ถ้ำคน ซึ่งเจ้าหน้าที่มีแผนที่จะขุดสำรวจเร็วๆนี้ เพื่อที่จะเปรียบเทียบอายุทางวิทยาศาสตร์กำหนดอายุทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนที่จะนำไปเปรียบเทียบกับแหล่งโบราณคดีที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันค่ะ ทั้งหมดนี้จะใช้เป็นหลักฐานในการประกอบการขึ้นทะเบียน อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นมรดกโลกนะคะ ซึ่งก็จะมีการพิจารณาเป็นลำดับถัดไปต่อจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะ ขณะนี้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอยู่ระหว่างปรับปรุงภูมิทัศน์ รวมไปถึงการจัดทำเอกสารหลักฐานและสำรวจพื้นที่ใกล้เคียงให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดก่อนนำเสนอแหล่งมรดกโลก หากภูพระบาทได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมทิศทางการพัฒนาต่อจากนี้ทางอุทยานจะมุ่งเน้นให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมด้วยการจัดทำธรรมนูญร่วมกันเปลี่ยนสถานที่ราชการเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปิดพื้นที่เพื่อให้พระสงฆ์ได้เข้ามาทำสังฆกรรมเพื่อสืบสานและทำนุบำรุงศาสนาต่อไปมยุรี ครบาล ThaiPBS รายงาน